ในอารยธรรมอียิปต์โบราณได้มีการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปศาสนาครั้งใหญ่ที่สำคัญที่สุดสร้างผลกระทบอันใหญ่หลวงกับทางด้านสังคมของชาวอียิปต์สมัยโบราณที่สั่นคลอนรากฐานวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนานเป็นเวลานับพันปีถึงขนาดที่ต้องสร้างเมืองหลวงขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตลอดระยะเวลาพันปีของอารยธรรมอียิปต์โบราณชาวอียิปต์โบราณได้มีความเชื่อหรือศาสนาที่เป็นแบบพหุเทวนิยมหรือการนับถือเทพเจ้าหลายองค์แต่ทว่ายุคสมัยหนึ่งกลับมีฟาโรห์พระองค์หนึ่งได้เปลี่ยนแปลงความเชื่อของชาวอียิปต์ชนิดจากหน้ามือเป็นหลังมือและยังเป็นฟาโรห์ที่ชาวอียิปต์แทบจะไม่อยากจดจำจะเป็นใครไม่ได้นอกจากฟาโรห์อเคนาเตนหรือฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่สี่ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นในคลิปนี้ทาง Topsaradee TV จะพาทุกคนไปรับชมอเคนาเทนฟาโรห์นอกรีต แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่สี่เป็นโอรสองค์สุดท้ายของฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่สามกับพระนางไทเยปกครองอียิปต์ในช่วง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ปีก่อนคริสตกาลเป็นฟาโรห์ลำดับที่สิบแห่งราชวงศ์ที่สิบแปด หลังจากที่ขึ้นครองราชย์พระองค์จึงประกาศเปลี่ยนมานับถือเทพเจ้าองค์เดียวซึ่งที่ผ่านมาเป็นเวลานับพันๆปีชาวอียิปต์โบราณต่างเคารพนับถือเทพเจ้าหลายองค์ เทพเจ้าบางองค์ก็มีลักษณะเป็นมนุษย์บางองค์ก็มีลักษณะเป็นสัตว์และบางองค์มีหัวเป็นสัตว์มีตัวเป็นเทพ เทพเจ้าของอียิปต์โบราณนั้นมีคนนับถือเป็นพันองค์โดยเฉพาะเทพเจ้าองค์สำคัญนั้นจะมีวิหารที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะและยังเป็นสถานที่ที่ให้ผู้คนไปบวงสรวง ซึ่งเทพเจ้าที่สำคัญที่สุดในยุคนั้นก็คือเทพเจ้าอามูน อามูนเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์และจะขี่รถม้าล่องลอยไปบนฟ้า แต่ฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่สี่ตัดสินใจยกเลิกเทพเจ้าเหล่านั้นทั้งหมดและได้เปลี่ยนชื่อเมืองทิพย์เป็นนครแห่งแสงสว่างของพระเจ้าอาเทนที่มีความวิจิตรงดงามขึ้นแทนที่วิหารเทพเจ้าบูชาอามูนที่เป็นเทพประจำเมืองทิพย์ต่อไปชาวอียิปต์โบราณจะนับถือเทพเจ้าเพียงองค์เดียวโดยเทพเจ้าองค์นั้นคือเทพอาเทน อาเทนเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์เช่นเดียวกับเทพอามูนแต่มีลักษณะที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงโดยจะมีลักษณะเป็นแสงและในแสงนั้นจะมีมือโผล่ออกมาจากจุดต่างๆ ฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่สี่เชื่อว่าพระองค์คือผู้ส่งสารของเทพเจ้าอาเทนทางเดียวที่ผู้คนจะสัมผัสถึงเทพเจ้าได้ก็คือการติดต่อผ่านพระองค์ฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่สี่ได้มีการรับสั่งให้จัดการกับเหล่านักบวชผู้รับใช้พระเจ้าองค์อื่นๆและให้ริบเงินของนักบวชองค์อื่นๆมาให้แก่เทพอาเทนจึงสร้างความไม่พอใจให้กับนักบวชและประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อย่างมาก เนื่องจากต้องเผชิญความไม่พอใจและความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้พระองค์ตัดสินใจย้ายไปสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ที่อยู่ห่างไกลไปทางเหนือ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรจากเมืองทิพย์โดยเมืองใหม่มีชื่อว่าอามานาและได้ทรงเปลี่ยนพระนามของพระองค์ขึ้นใหม่จากอาเมนโฮเทปที่สี่เป็นอเคนาเทนเพื่อให้เชื่อมโยงกับคำว่าอาเทน ซึ่งอเคนาเทนมีความหมายว่ามีประโยชน์ต่ออาเทนนั่นเองครับ ซึ่งเมืองอามานากินพื้นที่กว้างกว่า แปด ไมล์ในบริเวณทั้งสองชายฝั่งแม่น้ำไนล์และในที่นี้เองฟาโรห์อเคนาเตนก็ได้ทรงทำสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นๆโดยปกติแล้วดินแดนทางตะวันตกของแม่น้ำจะเป็นสถานที่ที่ใช้ฝังศพคนตายเนื่องจากดวงอาทิตย์จะตกฝั่งตะวันตกทุกๆเย็นเป็นการสื่อสารว่าดวงอาทิตย์ดับไปในเวลาเย็นไม่ต่างจากความตายที่นำพาจุดจบมาสู่ชีวิตดังนั้นจึงมีการฝังศพคนตายในดินแดนฝั่งตะวันตก แต่ณที่เมืองใหม่นี้ฟาโรห์อเคนาเตนตัดสินใจที่จะทำตรงข้ามพระองค์ทรงมีรับสั่งให้สร้างสุสานยังตะวันออกของแม่น้ำส่วนทางตะวันตกให้เป็นที่อยู่อาศัยของผู้คน บ้านเรือนและวิหารสำหรับบูชาเทพเจ้าอาเทนได้ถูกสร้างขึ้นวิหารใหม่นี้ถูกสร้างขึ้นอย่างเปิดโล่งเปิดรับแสงอาทิตย์ซึ่งต่างจากวิหารที่ผ่านๆมาที่มีลักษณะปิด ที่เมืองอามานานี้มีความเจริญรุ่งเรืองมากทั้งด้านการค้าด้านวัฒนธรรมและด้านศิลปะที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองโดยสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองในอดีตยังคงหลงเหลืออยู่คือเสาหลักเขตทั้งสิบสี่แห่งโดยเสาที่ใหญ่ที่สุดสูงยี่สิบหกฟุตแต่ละเสามีตัวอักษรจารึกบางเสายาวถึงสิบแปดบรรทัดเบื้องบนตัวอักษรมีรูปของฟาโรห์อเคนาเตนกับพระนางเนเฟอร์ติติและธิดาทรงรวมกันอยู่ภายใต้รัศมีซึ่งเปล่งมาจากดวงอาทิตย์ นอกจากนั้นสิ่งที่ฟาโรห์อเคนาเตนมีรับสั่งให้เปลี่ยนก็คือการวาดภาพที่ผ่านมาศิลปินจะวาดภาพให้บุคคลออกมาดูดีกว่าความเป็นจริงแต่ฟาโรห์อเคนาเตนทรงมีรับสั่งให้วาดรูปตามความเป็นจริง ในการปฏิวัติศาสนาของอเคนาเตนยังได้รับการสนับสนุนจากพระมเหสีของพระองค์คือพระนางเนเฟอร์ติติที่เป็นหนึ่งในราชินีที่เลอโฉมที่สุดของอียิปต์โบราณ แต่แน่นอนว่าการที่อยู่ๆให้มีการเปลี่ยนวิถีชีวิตที่เคยทำกันมาอย่างยาวนานกว่าพันปีเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำกันได้ง่ายๆชาวอียิปต์โบราณพากันต่อต้านนโยบายปฏิวัติศาสนาของอเคนาเตนแบบไม่ต้องสงสัยและการที่อเคนาเตนเอาแต่สนใจในการปฏิวัติศาสนาก็ทำให้เรื่องเศรษฐกิจการค้าการเก็บภาษีรวมถึงการพัฒนากองทัพถูกละเลยและเกิดปัญหาขึ้นแต่อย่างไรก็ตามหลายสิ่งที่ฟาโรห์อเคนาเตนทรงมีรับสั่งให้เปลี่ยนก็ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป หลังจากที่ฟาโรห์อเคนาเตนสวรรคตถือเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยปริศนามากมายเนื่องจากเอกสารหลักฐานและบันทึกต่างๆทางประวัติศาสตร์ถูกทำลายไปจนแทบหมดสิ้นแต่จากหลักฐานในปัจจุบันมีการค้นพบว่าฟาโรห์เมนคาเรซึ่งอาจจะเป็นพระอนุชาพระโอรสหรืออาจจะเป็นพระราชบุตรเขยขึ้นครองราชย์ซึ่งครองราชย์ในช่วงสั้นระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล จากนั้นฟาโรห์เนเฟอร์เนเฟอรูอาเตนที่เป็นสตรีขึ้นครองราชย์ต่อในระหว่าง หนึ่งพัน สามร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ปีก่อนคริสตกาล ในช่วงเวลานี้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองขึ้นจากนักบวชและกลุ่มอำนาจเก่าที่ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองและศาสนาไปเหมือนเดิม และในที่สุดกลุ่มอำนาจเก่าก็ได้รับชัยชนะ และได้ผลักดันให้องค์ชายตุตันคาเตน ซึ่งเป็นพระโอรสของฟาโรห์อเคนาเตนกับพระคียาขึ้นเป็นฟาโรห์แทน ตุตันคาเตนได้ยกเลิกนโยบายศาสนาของพระบิดาทำให้ศาสนาแบบดั้งเดิมของชาวอียิปต์โบราณกลับคืนมาอีกครั้ง นครอานามาได้ถูกทิ้งร้าง เมืองหลวงจึงกลับมาอยู่ที่เมืองทิพย์อีกครั้ง และได้เปลี่ยนชื่อจากตุตันคาเตนเป็นตุตันคาเมน หรือตุตันคามุน ที่แปลว่ารูปลักษณ์ที่มีชีวิตของอามุน เป็นสัญลักษณ์ของการละทิ้งเทพอาเทน เพื่อคืนสู่การอุปถัมภ์ของเทพอามุน มรดกที่ไม่อยากจดจำของฟาโรห์อาเคนาเตนทำให้ชาวอียิปต์โบราณเรียกขานพระองค์ว่าอาเคนาเตนคนนอกรีต แต่สำหรับนักประวัติศาสตร์อาเคนาเตนถือเป็นบุคคลแรกของโลกที่ก่อตั้งความเชื่อแบบเอกเทวนิยม หรือการนับถือเทพเจ้าองค์เดียว ซึ่งกว่าที่ชาวอียิปต์จะหันมานับถือศาสนาแบบเอกเทวนิยม ก็คือช่วงที่ปกครองโดยโรมันที่มีการนับถือศาสนาคริสต์ตามมาด้วยศาสนาอิสลามในช่วงศตวรรษที่เจ็ดเป็นต้นมา และอะไรที่ทำให้อเคนาเตนปฏิวัติศาสนาครั้งใหญ่นี้ โดยมีทฤษฎีที่แตกต่างกันไป บ้างก็บอกว่าพระองค์ต้องการกำจัดอิทธิพลของนักบวช เพราะด้วยศาสนาแบบดั้งเดิมของอียิปต์โบราณทำให้นักบวชมีอิทธิพลและอำนาจในสังคมอย่างมาก หรือมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าอเคนาเตนทรงป่วยด้วยโรคทางพันธุกรรมที่เรียกว่ามาเฟนซินโดรมที่ทำให้ใบหน้า แขน และขามีความยาวผิดปกติ ซึ่งสอดคล้องกับรูปแกะสลักของอเคนาเตนในช่วงเวลานั้น ด้วยอาการป่วยเลยทำให้อเคนาเตนหมดศรัทธากับเทพเจ้าอียิปต์โบราณ จนนำไปสู่การปฏิวัติศาสนาของพระองค์ แต่ก็ยังมีคนแย้งว่ารูปแกะสลักของพระองค์นั้นไม่ได้ถ่ายทอดความเป็นจริง แต่เป็นเพียงรูปแบบหรือสไตล์ของศิลปะในช่วงเวลานั้นมากกว่า ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไป ทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา และเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ